สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าใจง่ายๆ วันนี้เราจะชวนคุณมาสังเกตเรื่องเล็กๆ ที่อาจไม่เคยคิด ว่าทำไมเวลาคนอยู่กับแมว บรรยากาศมันถึงต่างออกไป มันไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า แต่มันมีชีวิตของมันเอง เสียงลมหายใจ เสียงกรนเบาๆ เหมือนบทสนทนาที่ไม่ต้องใช้คำพูด และในความเงียบนั้น เรากลับรู้สึกเหมือนถูกเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย หลายคนบอกว่า คนเลี้ยงแมวมักเก็บตัว ไม่ชอบเข้าสังคม หรือดู อินโทรเวิร์ด แต่บางทีคำว่า อินโทรเวิร์ด ที่เรานึกถึง มันอาจไม่ได้หมายถึงคนที่หนีโลก แต่อาจหมายถึงคนที่เลือกจะใช้พลังกับสิ่งที่จำเป็นจริงๆ คนที่มีความสุขได้ในพื้นที่เล็กๆของตัวเอง คนที่ไม่ต้องการเสียงดังเพื่อยืนยันการมีอยู่ของตัวเอง บางทีการอยู่กับแมว อาจสะท้อนนิสัยลึกๆแบบนั้นออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะแมวไม่ใช่สัตว์ที่คอยเรียกร้องความสนใจ มันแค่อยู่อย่างสงบ รู้ว่าควรเข้าใกล้เมื่อไหร่ ควรถอยเมื่อไหร่ และคอยสังเกตเราด้วยสายตาที่เหมือนอ่านใจได้โดยไม่ต้องพูด ถ้าคุณเคยมีแมวเดินเข้ามานอนข้างๆ โดยไม่มีเสียงใดๆ คุณคงรู้ว่าความเงียบที่ว่านี้มันมีน้ำหนักแค่ไหน ความเงียบที่ไม่กดดัน ไม่อึดอัด แต่เต็มไปด้วยความหมาย เหมือนสองชีวิตที่เข้าใจกันด้วยจังหวะลมหายใจเดียวกัน ไม่ต้องพยายามจะพูดให้เข้าใจ เพราะมันเข้าใจกันอยู่แล้ว คนบางคนไม่ชอบความเงียบ เพราะกลัวจะรู้สึกว่างเปล่า แต่คนที่อยู่กับแมวได้ กลับมองเห็นความอบอุ่นในความเงียบ มองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม เช่นการกระดิกหูเบาๆ การหรี่ตา หรือแม้แต่การมานอนซบเราในวันที่ไม่ได้เรียก เหมือนแมวรู้ว่าใจเราวันนั้นอ่อนแรง ความสัมพันธ์แบบนั้นไม่ได้ต้องอาศัยคำพูดเลย แต่กลับแน่นแฟ้นอย่างแปลกประหลาด เพราะมันคือการสื่อสารด้วยการอยู่ ไม่ใช่การพูด และนั่นแหละ ที่ทำให้ใครหลายคนรู้สึกว่า การอยู่กับแมว คือการได้อยู่กับตัวเองในเวอร์ชั่นที่สงบที่สุด เวอร์ชั่นที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ยังรู้สึกพอดี
เวลานักจิตวิทยาศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ พวกเขาพบสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก ไม่ใช่สัตว์ที่ทำให้คนเปลี่ยน แต่คือสัตว์ที่เลือกคนที่เข้ากับพลังของมันได้ งานวิจัยของกอสลิงและทีมในปี สองพันสิบ พูดไว้ว่า คนที่รักแมวมักจะมีบุคลิกที่ละเอียด คิดลึก และมีชีวิตภายในที่ชัดเจน พวกเขาไม่ได้ชอบการเก็บตัวเพราะเบื่อผู้คน แต่เพราะเข้าใจว่าความสงบคือพื้นที่ที่ความคิดเติบโต คือเวลาที่หัวใจได้ฟังเสียงของตัวเองโดยไม่ต้องกลบด้วยเสียงจากภายนอก คนที่เลี้ยงแมวหลายคนจึงมักมีความสามารถในการฟังในแบบที่ไม่ต้องมีคำตอบ พวกเขาสังเกตอารมณ์ของแมวจากการขยับหาง จากจังหวะการมอง จากท่าทางการนอน และสิ่งเหล่านี้คือรูปแบบเดียวกับที่คนมีเอมพัตตีใช้กับมนุษย์ แค่เปลี่ยนจากการฟังคำพูดมาเป็นการอ่านพลังของสิ่งมีชีวิตอีกตัว ในทางจิตวิทยานี่คือสิ่งที่เรียกว่า emotional attunement หรือการปรับจูนทางอารมณ์ คนเลี้ยงแมวที่เข้าใจแมวมักจะมีความสามารถนี้โดยธรรมชาติ พวกเขาไม่รีบตัดสิน แต่สังเกตจนเข้าใจ แมวเองก็เป็นกระจกสะท้อนพฤติกรรมนี้ได้ชัด แมวจะไม่เข้าหาคนที่ส่งพลังตึงเครียด มันเลือกเดินเข้าใกล้คนที่ใจนิ่ง หายใจช้า ไม่เร่งรีบ ในทางหนึ่ง มันคือการอ่านพลังใจที่ตรงกับสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า Mirror Neuron System หรือระบบประสาทสะท้อนอารมณ์ เมื่อเรามองสิ่งมีชีวิตที่สงบ สมองเราจะตอบสนองด้วยความสงบตามไปด้วยอัตโนมัติ คนที่อยู่กับแมวจึงไม่ได้แค่รักสัตว์ แต่กำลังซ้อมใจให้รับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นอย่างละเอียดโดยไม่รู้ตัว บางคนอาจสงสัยว่าทำไมคนเลี้ยงแมวหลายคนถึงมีนิสัยคิดเยอะ หรืออินง่าย ความจริงแล้วไม่ได้หมายถึงอ่อนไหวจนเหนื่อย แต่คือคนที่มีระบบประมวลผลทางอารมณ์ซับซ้อน เวลาเห็นใครเศร้าจะไม่พูดแค่คำว่าไม่เป็นไร แต่จะรู้เลยว่าคนนั้นต้องการพื้นที่เงียบ หรือแค่การนั่งอยู่ข้างๆ นี่คือความเข้าใจที่ไม่ได้เรียนจากตำรา แต่เรียนจากการใช้ชีวิตกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่พูดเลยสักคำ ในมุมหนึ่ง การเลี้ยงแมวจึงเป็นการฝึกจิตแบบอ่อนโยน ทุกครั้งที่เราเฝ้าดูแมวกิน นอน หรือเดินเล่นอย่างไม่เร่งรีบ สมองเราก็ปรับเข้าสู่โหมดสังเกตมากกว่าโหมดควบคุม และเมื่อเราสังเกตโดยไม่พยายามจะเปลี่ยนอะไร เราจะเริ่มเห็นความจริงที่เรียบง่ายว่า บางอย่างในชีวิตไม่ต้องจัดการ แค่ยอมให้เป็นมันไป ที่เป็นแนวคิดเดียวกับการบำบัดทางจิตสมัยใหม่ อย่าง mindfulness therapy หรือการรู้ตัวในปัจจุบัน สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมคนเลี้ยงแมวมักจะไม่ชอบสถานการณ์ที่ต้องแข่งขัน หรือเร่งรีบเกินไป เพราะเขาให้คุณค่ากับจังหวะชีวิตที่ค่อยเป็นค่อยไป เพราะเคยเรียนรู้จากแมวว่า การได้อยู่ในมุมเงียบๆแต่รู้ว่ามีใครอยู่ใกล้ๆ นั่นแหละคือความอบอุ่นที่แท้จริง ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องวัดด้วยเสียงดังใด ๆ นักจิตวิทยาบางกลุ่ม เรียกภาวะนี้ว่า secure attachment with silence ความผูกพันที่มั่นคงแม้ไม่มีเสียง มันเกิดขึ้นเวลามนุษย์รู้สึกปลอดภัย โดยไม่ต้องได้รับการยืนยันด้วยคำพูด คนเลี้ยงแมวจึงมักมีความสัมพันธ์ที่ลึกแต่เรียบง่าย รักโดยไม่ต้องครอบครอง และเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย นี่คือคุณสมบัติของคนที่มีเอมพัตตีสูงสุด คือสามารถเข้าใจโดยไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยเสมอไป ถ้ามองจากอีกมุม จิตใจของคนเลี้ยงแมวมีความสมดุลระหว่างเหตุผลกับความรู้สึก พวกเขาไม่ใช่คนลึกลับอย่างที่ใครเข้าใจ แต่เป็นคนที่เลือกจะใช้คำเท่าที่จำเป็น และใช้ความเงียบเท่าที่พอดี เพราะ รู้ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องพูดถึง ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่ต้องอธิบาย และไม่ใช่ทุกความสุขที่จะต้องแสดงออก และเมื่อมองให้ลึกกว่านั้น การที่คนกลุ่มนี้รักแมวอาจเป็นเพราะในใจลึกๆ พวกเขาเห็นส่วนที่คล้ายกันในตัวเอง ทั้งคู่ต่างต้องการความเข้าใจมากกว่าคำสั่ง ต้องการความอ่อนโยนมากกว่าการควบคุม และต่างก็มีจังหวะของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร จังหวะที่ใครคนจะเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อยอมช้าลงพอที่จะฟัง บางทีคนเลี้ยงแมวจึงไม่ได้เป็น อินโทรเวิร์ด เพราะนิสัย แต่เพราะพวกเขาเป็นผู้ฟังที่ดีเกินไป จนรู้ว่าความเงียบก็มีเสียงของมัน และไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร เพื่อมีที่ของตัวเองในโลก เพราะแค่มีแมวที่ยอมนอนข้างๆ โดยไม่หนีไปไหน ก็เหมือนมีโลกทั้งใบอยู่ตรงนั้นแล้ว ถ้ามองในมุมการใช้ชีวิต คนเลี้ยงแมวมักเลือกสิ่งที่เรียบแต่มีความหมาย พวกเขาไม่ใช่คนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่อยากให้ทุกอย่างรอบตัวมีความรู้สึกที่พอดี พื้นที่ที่ไม่ใหญ่เกินไป เงียบพอจะคิดได้ และอุ่นพอจะอยู่อย่างสบายใจ การอยู่กับแมวจึงไม่ใช่เรื่องของสัตว์เลี้ยง แต่คือวิถีชีวิตแบบหนึ่ง วิถีที่ให้คุณค่ากับความสงบ ความช้า และการเคารพขอบเขต คนที่เลี้ยงแมวจะเข้าใจดีว่า แมวไม่ใช่สิ่งที่จะควบคุมได้ มันคือเพื่อนร่วมบ้านที่มีอิสระในแบบของตัวเอง มันไม่เดินตามคำสั่ง ไม่ตอบสนองทุกครั้งที่ถูกเรียก แต่จะเข้ามาเองในเวลาที่มันรู้สึกปลอดภัย ซึ่งสิ่งนี้ทำให้คนเลี้ยงแมวเรียนรู้ศิลปะแห่งการรอ รอโดยไม่คาดหวัง และรอโดยไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ การรอแบบนั้นฝึกใจให้รู้จักปล่อยวางโดยไม่ต้องตั้งใจ เป็นการฝึกยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อย่างอ่อนโยนที่สุด ในโลกที่หมุนเร็วและเต็มไปด้วยการแข่งขัน คนเลี้ยงแมวกลับค่อยๆเรียนรู้จะช้าลงโดยไม่รู้ตัว ช้าพอที่จะสังเกต ช้าพอที่จะยิ้มกับเรื่องเล็กๆ อย่างเช่นเวลาที่แมวเปลี่ยนท่านอนจากม้วนตัวเป็นเหยียดขา หรือเวลาที่มันเดินมานั่งข้างๆ และทำท่าไม่สนใจ แต่จริงๆ คืออยากอยู่ใกล้ พฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้กลายเป็นสมาธิรูปแบบหนึ่ง ที่ทำให้ใจนิ่งลงโดยไม่ต้องพยายาม เพราะทุกการเคลื่อนไหวของแมว คือคำสอนของชีวิตในแบบที่ไม่ต้องใช้คำพูด คนเลี้ยงแมวจึงมักเป็นคนที่ไม่ต้องการพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อแสดงออก แต่ใช้ชีวิตเพื่อเข้าใจตัวเองมากขึ้น ความสุขของพวกเขาไม่ได้มาจากเสียงปรบมือ แต่มาจากจังหวะเล็กๆ ของชีวิตที่สมดุล เช่น กลับบ้านแล้วมีแมวมารออยู่ตรงประตู หรือตอนเช้าที่ได้ยินเสียงกรนเบาๆข้างหมอน นั่นคือความสุขที่ไม่ต้องอธิบาย แต่รับรู้ได้ทันทีว่ามันคือบ้าน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือคนเลี้ยงแมวมักไม่กลัวความว่างเปล่า พวกเขาใช้เวลาคนเดียวได้โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเข้าใจว่าอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าไม่มีใคร แต่คือได้อยู่กับความคิดของตัวเองโดยไม่ต้องปิดเสียงของมัน การอยู่กับแมวทำให้คนเรียนรู้ว่าความเงียบไม่ใช่ศัตรูของความสุข แต่เป็นที่ที่เรากลับมาเติมพลัง ทุกครั้งที่แมวหลับอยู่ข้างๆ มันเหมือนโลกทั้งใบช้าลงครึ่งจังหวะ และใจเราก็กลับมาอยู่ในที่ของมันเองอีกครั้ง ในแง่หนึ่งคนเลี้ยงแมวมีวิถีชีวิตที่ผสมระหว่างความอิสระกับความผูกพัน พวกเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่รู้ว่าการอยู่ตรงนั้นมีความหมาย แมวอาจไปนอนมุมอื่นทั้งวัน แต่แค่ตอนเย็นมันเดินมานั่งข้างๆ นั่นก็เพียงพอที่ทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันที่อบอุ่นขึ้นมาทันที ชีวิตของคนเลี้ยงแมวจึงเต็มไปด้วยช่วงเวลาธรรมดาที่กลายเป็นของมีค่า ไม่ใช่เพราะมันพิเศษ แต่เพราะเขาเห็นคุณค่าของมัน และนี่เองคือหัวใจของวิถีคนเลี้ยงแมว เขาไม่ได้แสวงหาความสุขจากสิ่งใหญ่โต แต่เก็บความสุขจากสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัว เขาไม่เร่งจะเปลี่ยนใคร แต่เรียนรู้จะอยู่กับสิ่งที่เป็น เขาไม่กลัวการนิ่ง เพราะรู้ว่าความนิ่งคือช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังหายใจอย่างเป็นจังหวะพอดี ดังนั้นถ้ามีใครบอกว่าคุณเลี้ยงแมวคือพวกเก็บตัวหรือโลกส่วนตัวสูง อาจจะไม่ใช่เลย พวกเขาแค่เลือกใช้พลังอย่างสงบ เลือกให้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริงๆ และรู้ดีว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากการมีมาก แต่อาจมาจากการมีสิ่งเล็กๆที่อยู่กับเราทุกวัน โดยไม่พูดอะไรเลย
ในทางธรรมะ คนเลี้ยงแมวมักมีลักษณะของสันโดษ ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งเสียงปรบมือจากใคร ไม่ได้หนีโลก แต่เข้าใจโลกในแบบที่มันเป็น คุณที่อยู่กับแมวได้จะรู้ว่า ความสงบไม่ได้หมายถึงการไม่มีเสียง แต่คือการไม่ปล่อยให้เสียงภายนอกมารบกวนใจภายใน แมวอาจไม่ได้สอนเราด้วยคำพูด แต่มันสอนด้วยวิธีอยู่ อยู่ในแบบที่ไม่เร่ง ไม่ต้าน และไม่หนี ถ้าเรามองให้ลึก ทุกครั้งที่แมวนั่งนิ่งมองออกไปนอกหน้าต่าง มันไม่ได้เฉื่อยชา แต่มันอยู่กับปัจจุบันอย่างสมบูรณ์ มันไม่กังวลว่าข้างนอกจะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่คิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ไม่เสียใจในสิ่งที่จากไป มันแค่อยู่อย่างที่มันเป็น นั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมาตลอดว่า ความสุขแท้เกิดจากใจที่วางลงได้ โดยไม่ต้องหนีจากสิ่งใดเลย ในทางธรรมะคำว่าสันโดษไม่ได้หมายถึงการอยู่อย่างขาด แต่คือการพอใจในสิ่งที่มี เพราะเข้าใจว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ถ้าเรามองให้ดี การเลี้ยงแมวก็ทำให้เราเรียนรู้สิ่งนี้อยู่ทุกวัน ไม่มีใครสั่งให้แมวรักเราได้ มันจะเดินเข้ามาเองในเวลาที่ใจมันพร้อม จะจากไปเมื่อมันต้องไป คนเลี้ยงแมวจึงได้เรียนรู้การไม่ยึดติด ตั้งแต่วันแรกที่เปิดบ้านให้มันเข้ามา เพราะรู้ว่าแมวไม่ใช่ของของเรา มันคือเพื่อนที่มาใช้เวลาอยู่ข้างกันชั่วขณะหนึ่ง และในช่วงเวลานั้นเอง เราได้ฝึกธรรมะโดยไม่รู้ตัว ฝึกความอดทน ฝึกการวางใจ ไม่บังคับชีวิตให้เป็นไปตามที่อยาก เพราะแมวไม่เคยอยู่ในแผนของเราอย่างสมบูรณ์ มันมีเวลาของมัน เหมือนโลกที่มีจังหวะของมัน เราทำได้เพียงปรับตัวให้สอดคล้อง ไม่ฝืน ไม่ดึง ไม่ผลัก แค่เรียนรู้จะอยู่ร่วมกับมันอย่างเข้าใจ นี่แหละ คือแก่นของคำว่า อนัตตา ไม่มีอะไรอยู่ในอำนาจควบคุมได้ทั้งหมด หลายคนอาจรู้สึกว่าการเลี้ยงแมวคือเรื่องเล็กๆ แต่ถ้ามองผ่านสายตาแห่งธรรมะ มันคือการฝึกสติที่อ่อนโยนที่สุด เพราะเราต้องรู้ตัวอยู่เสมอว่า แมวไม่เหมือนวันก่อน มันอาจเข้ามาอ้อน อาจหลบหน้า อาจงอน หรืออาจนั่งมองเฉยๆ โดยไม่สนใจ และเราก็เรียนรู้ที่จะรับได้ทุกแบบโดยไม่โกรธ ไม่บังคับให้มันเหมือนเดิม เหมือนกับการอยู่กับคน อยู่กับชีวิต อยู่กับทุกสิ่งที่เปลี่ยนไปทุกวัน ความสันโดษที่แท้จริงๆ ไม่ใช่การอยู่ลำพังในที่เงียบ แต่คือการอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนไปโดยไม่เสียศูนย์ คนเลี้ยงแมวบางคนอาจไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังปฏิบัติธรรมผ่านชีวิตประจำวัน เขาอาจแค่ลูบหัวแมวเบาๆก่อนนอน แต่ในขณะนั้นใจเขากำลังสงบ รับรู้ลมหายใจ และอยู่กับปัจจุบันเต็มที่ ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีเพียงความรู้สึกอ่อนโยนที่เกิดขึ้นตรงนั้น แมวคือครูที่สอนเราเรื่องการยอมรับโดยไม่ต้องพูด มันไม่ตัดสิน ไม่เปรียบเทียบ ไม่คาดหวังว่าจะต้องดีกว่าใคร มันแค่เป็นตัวมันเอง และเพราะอย่างนั้น คนที่อยู่กับมันได้นาน ก็จะค่อยๆกลายเป็นเหมือนมัน นิ่งขึ้น อดทนขึ้น และมองเห็นความงามในสิ่งธรรมดามากขึ้นเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ผู้มีใจสงบ ย่อมเห็นสิ่งทั้งปวงตามจริง และบางทีสิ่งนั้นอาจไม่ต้องเกิดขึ้นบนภูเขาหรือในถ้ำ แต่เกิดขึ้นได้ในห้องเล็กๆ ที่มีแมวนอนอยู่ข้างๆ ความสันโดษจึงไม่ใช่การปลีกวิเวกจากโลก แต่คือการปลีกวิเวกจากความฟุ้งซ่านในใจตัวเอง สุดท้ายแล้ว ธรรมะที่แมวสอนเราอาจไม่มีคำพูดเลย แต่มันแฝงอยู่ในทุกการมอง การนอน การรอ และการยอมรับ เพราะการอยู่กับแมว คือการเรียนรู้จะอยู่กับโลกโดยไม่ต้องเปลี่ยนโลกให้เป็นอย่างใจ แค่เปิดใจให้กว้างพอที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ และเมื่อถึงวันหนึ่งที่แมวจากไป เราก็จะเข้าใจว่า แม้ทุกอย่างจะไม่เที่ยง แต่ความรักที่มีให้กันไม่เคยหายไปไหน
สุดท้ายแล้วคำถามที่ว่าคนเลี้ยงแมวเป็น อินโทรเวิร์ด จริงไหม อาจไม่มีคำตอบเดียวแน่นอน เพราะบางคนก็ชอบความเงียบ บางคนก็ชอบความอบอุ่น แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ พวกเขาทั้งหมดเข้าใจภาษาของความเรียบง่ายได้อย่างลึกซึ้ง คนที่เลี้ยงแมวไม่ได้ต้องการหลบโลก แต่เลือกจะใช้ชีวิตในจังหวะที่ใจยังฟังตัวเองได้ ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะรู้ดีว่าความสุขบางอย่าง ยิ่งอธิบายยิ่งหายไป การอยู่กับแมวสอนเราหลายอย่างโดยไม่ต้องเทพ ไม่ว่าจะเป็นการรออย่างไม่เร่ง การให้โดยไม่หวัง หรือการปล่อยวางโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่แมวเดินเข้ามานอนข้างๆ มันเหมือนเตือนว่า ความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดมากมาย แค่อยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจก็พอแล้ว และบางทีความเข้าใจแบบนั้น ก็เพียงพอจะเยียวยาใจได้ทั้งวัน แมวไม่พูดคำว่ารัก แต่ทำให้เรารู้สึกถึงมันได้จากการมองตาเพียงครั้งเดียว เช่นเดียวกับคนเลี้ยงแมว ที่ไม่ต้องพูดว่ารักความสงบ แต่เห็นได้จากวิธีที่พวกเขาใช้ชีวิตอย่างไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่ต้องชนะใคร แค่ได้อยู่ในที่ของตัวเองอย่างสงบ ก็เหมือนมีโลกทั้งใบอยู่ตรงหน้า บางที อินโทรเวิร์ด อาจไม่ใช่คำจำกัดความของนิสัย แต่เป็นชื่ออีกแบบของคนที่ฟังโลกด้วยใจ เพราะเมื่อฟังพอ เราจะเริ่มเข้าใจมากกว่าที่ต้องพูด และเมื่อเข้าใจมากพอ เราจะรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เสียงดังหรือความสำเร็จใหญ่โต แต่อยู่ที่หัวใจเล็กๆ ที่นิ่งพอจะเห็นสิ่งงดงามในเรื่องธรรมดา และนั่นแหละ คือเหตุผลที่หลายคนเลือกจะอยู่กับแมว เพราะแมวไม่ได้สอนให้เราหนีโลก แต่มันสอนให้เราอยู่กับโลกแบบไม่ต้องต่อสู้กับมันตลอดเวลา ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ เรื่องที่พูดง่ายแต่มีอะไรให้คิดต่อ ฝากติดตามช่องเข้าใจง่ายๆเอาไว้ด้วยนะครับ เราจะมีเรื่องเล็กๆที่ชวนมองชีวิตในมุมใหม่ๆ เพราะบางครั้งสิ่งที่เข้าใจยากที่สุดในชีวิตก็อาจเข้าใจได้ง่ายขึ้น แค่เราฟังให้มากพอ